หนังสือพิมพ์พนมเปญโพสต์รายงานสถานการณ์อุทกภัยในประเทศกัมพูชานะคะว่าขณะนี้ระดับน้ำได้ลดลงแล้ว แต่ว่าก็ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ 145 เขต ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 169 ราย ทำลายนาข้าวกว่า 2 ล้านไร่ ปศุสัตว์ตาย 103 ตัวโดยสิ่งที่น่ากังวลค่ะก็คือโรคที่มากับน้ำและโรคติดต่อเพราะว่าน้ำดื่มไม่สะอาด ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขของกัมพูชานะคะแจกจ่ายเม็ดคลอรีนให้กับประชาชนนำไปทำให้น้ำสะอาดก่อนอุปโภคบริโภค ส่วนสถานการณ์อุทกภัยบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงแม่น้ำโขงในประเทศเวียดนาม หนังสือพิมพ์เวียดนามนิวส์ก็ระบุนะคะว่ายังไม่มีท่าทีว่าสถานการณ์จะทุเลาลง ซึ่งล่าสุดค่ะมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 18 ราย บ้านเรือนเสียหาย 50,700 หลัง ไรนาเสียหายเกือบ 62,500 ไร่นั่นเองนะคะซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาเวียดนามก็พยากรณ์ค่ะว่าจะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างฉับพลัน และคงระดับไปจนถึงปลายเดือนนี้ ทางด้านของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะหนังสือพิมพ์มะนิลาบุลเลตินก็รายงานนะคะว่าผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นเนสาดและพายุไต้ฝุ่นนานแกทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 90 ราย มีผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัยเกือบ 4 ล้านคนค่ะ ส่วนใหญ่เป็นประชาชนทางตอนกลางแล้วก็ตอนเหนือของเกาะลูซอน คิดเป็นมูลค่าเสียหายรวม 13,000 ล้านเปโซ หรือว่าประมาณ ขออภัยค่ะประมาณ 9,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งขณะนี้เริ่มมีการระบาดของโรคติดต่อทางน้ำเป็นจำนวนมากนอกจากประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ยังมีประเทศอื่นๆนะคะ ซึ่งก็ต้องเผชิญกับปัญหาอุทกภัยค่ะ เช่นประเทศโคลัมเบียที่ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันจนเกิดน้ำท่วมและดินโคลนถล่ม เช่นเดียวกับประเทศปากีสถานแล้วก็ประเทศอินเดียค่ะ